ก็ภายหลังจากจบความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาเรียกได้เลยว่าในวันนี้เอง ทางเราก็จะมีการประเมินศักยภาพทางด้านการรบของไทยด้วยและอาวุธที่ใช้นะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าจากความขัดแย้งที่ผ่านมานี้ มันทำให้เราเปิดโลกทัศน์ในอาวุธของกองทัพบกและกองทัพอากาศได้มากจริงๆ แต่อย่างนั้นนะส่วนตัวก็ต้องยอมรับกับทุกคนตามตรงเลยว่าแม้เราจะได้เห็นอาวุธที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนแต่ในเรื่องของการสูญเสียทหารที่มีมากถึงกว่า สิบสี่ คน และในเรื่องของจำนวนการบาดเจ็บที่เรียกได้เลยว่าสาหัสสาหัสก็มีอยู่เยอะมากเหมือนกัน แต่แม้จะเป็นอย่างนั้นที่เราทราบกันดี ว่าทั้งในเรื่องของกำลังคนและอาวุธยุทโธปกรณ์ความทันสมัยของกองทัพไทยบ้านเรา จะมีเหนือกว่ากองทัพกัมพูชาอย่างชัดเจน แต่ตัวเลขสูงสุดกว่า สิบสี่ คน ส่วนตัวมองว่าเยอะแล้วแหละนะครับผม แต่ก็ต้องใช้คำนี้อีกครั้งว่าการรบในครั้งนี้สื่อให้เห็นศักยภาพทางด้านการรบของทหารไทยอย่างชัดเจนไหมบอกไว้ได้เลยว่า เชื่อได้เลยว่าใครหลายๆคนเนี่ยที่ติดตามสื่อข่าวหลักทางทีวีของบ้านเรามาอย่างต่อเนื่อง ทางกองทัพไทยจะไม่เรียกการปะทะกับเขมรในครั้งนี้ว่าสงคราม แต่จะเรียกว่าความขัดแย้งตามแนวชายแดนย้ำอีกครั้งไม่ได้เรียกว่าสงคราม ดังนั้นกองทัพเลยไม่ได้มีการเปิดรายการโจมตีแบบอิสระและอย่างเด็ดขาดเลยทำให้ในการประเมินในครั้งนี้ของเรานะครับผมก็จะลดน้อยถอยลงมาด้วยเท่าที่กองทัพเรามีการอนุมัตินั่นแหละนะ สื่อของอิสราเอลอย่างเยรูซาเล็มโพสต์ระบุว่าระหว่างความขัดแย้งไทยและกัมพูชามีเทคโนโลยีของอิสราเอลที่ปรับเปลี่ยนความสามารถของกองทัพไทยอยู่ในเงามืดอยู่ด้วย โดยกองทัพไทยนั้นมีการนำเข้าทั้งโดรนและตามคำรายงานของเขาเนี่ยระบุว่าไทยเรายังมีการสะสมขีปนาวุธนำวิถีจากอิสราเอลไว้อีกหลายรายการด้วยนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงนะ ที่ก็มีทั้งการประจำการขีปนาวุธทั้งในฝั่งของกองทัพอากาศแล้วก็กองทัพบก ซึ่งที่ผ่านมาการปฏิวัติวงการของอาวุธไทยนั้นถือว่าค่อยเป็นค่อยไปนะครับผมเช่นเดียวกับหลายๆประเทศอย่างเช่นเวียดนามหรือสิงคโปร์ที่ก็มีการนำนวัตกรรมทางด้านอาวุธจากอิสราเอลเข้ามาสู่ดินแดนสนามรบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยเช่นกัน ซึ่งกองทัพไทยนั้นหันมาพึ่งพาระบบป้องกันภัยขั้นสูงที่พัฒนามาโดยอิสราเอลขึ้นเรื่อยๆทำให้ได้เปรียบทางยุทธวิธีมากกว่ากัมพูชาอย่างแน่นอน อีกทั้งกองทัพไทยยังมีการสะสมอาวุธได้ทั้งจากสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลมาอย่างยาวนานนับเวลากว่า ห้าสิบ ปี ซึ่งอาวุธหลักๆที่เป็นไฮไลท์ของกองทัพไทยและนำเข้ามาจากค่ายของอิสราเอลก็ตัวนี้เลยนะรู้จักกันดี Atmos สองพัน ปืนใหญ่โจมตีขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ตัวนี้เนี่ยถูกขึ้นชื่อว่ามีความทันสมัยมากซะยิ่งกว่าปืนใหญ่ซีซ่าของฝรั่งเศสที่เราไปซื้อมาตอนรบกับกัมพูชาครั้งแรกซะอีกนะ มีระบบควบคุมการยิงแบบอัตโนมัติด้วยการรับพิกัดจาก จี พี เอส และ ไอ เอ็น เอส ซึ่งปรับการยิงโดยอัตโนมัติด้วย เอ ไอ ซึ่งไม่ใช่ว่าจะมีแค่ประจำการในกองทัพบกเท่านั้นนะครับผมในส่วนของกองทัพเรือหรือหน่วยนาวิกโยธินก็มีการใช้งานอยู่ด้วยแถมอิสราเอลยังมีการถ่ายโอนเทคโนโลยีในการผลิตบางส่วนมายังไทยอีกนะ Hermes เก้าร้อย ยู เอ วี ตัวนี้เนี่ยของดีแน่นอนทุกคน น่าจะจำเหตุการณ์ตอนที่อิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีอิหร่านได้นะครับผมการสอดแนมของอิสราเอลก็ใช้โดรนตัวนี้นี่แหละนะ แถมวันที่มีการรายงานว่าโดรน Hermes เก้าร้อย ลำหนึ่งของอิสราเอลถูกระบบ ป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่านจัดการได้ชาวอิหร่านมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอทางกระทรวงกลาโหมของอิหร่านนำภาพมาเผยแพร่อย่างโด่งดังเหมือนกับว่ายิงเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ตกอะไรได้อย่างนั้นเลยถือเป็นของดีที่ใช้ติดตามสถานการณ์เฝ้ามองศัตรูได้แบบเรียลไทม์และระยะการบินก็ถือว่าสูงเอาเรื่องคือมันสามารถเอาชนะระบบป้องกันภัยระยะสั้นๆได้เลยนะครับผมที่ระยะ เก้า กิโลเมตรเหนือพื้นดินแถมระยะเวลาการบินต่อเนื่องก็นานกว่า สามสิบหก ชั่วโมงไกลสูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรและอาจจะทะลุมากถึงกว่า สองพัน กิโลเมตรเมื่อมีการเชื่อมต่อกับระบบดาวเทียมซึ่งอิสราเอลทำไปได้แล้วด้วยและไฮไลท์เป็นตัวหนาๆเลยนี่เรียกเลยว่าเป็นความหวังของไทยนะครับผมได้ใช้เป็นอาวุธทางยุทธศาสตร์ใหม่ของไทยเลยก็ว่าได้อย่างระบบยิงจรวด พี ยู แอล เอส ภายใต้ลิขสิทธิ์การถ่ายทอดเทคโนโลยีจากบริษัทของอิสราเอลอย่าง เอลบิท และในช่วงระยะเวลาก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าไทยเรามีการทดสอบยิงจรวดในระยะ สามร้อย กิโลเมตรและ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรมาแล้วด้วยซึ่งแน่นอนระยะนี้ไกลซะยิ่งกว่าขีปนาวุธตัวท็อปจากจีนที่มีอยู่ในกัมพูชาอย่างแน่นอนและในเรื่องของระบบการตรวจจับเป้าหมายอิสราเอลก็ยังเป็นอิสราเอลถูกประเมินว่ามีความแม่นยำมากที่สุดในโลกไม่แพ้กับสหรัฐเลยแม้กระทั่งความเชื่อมั่นเนี่ยทุกคนก็อย่าลืมนะครับผมระบบเรดาร์การตรวจจับทางเซ็นเซอร์เครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า รุ่นไอเดียของอิสราเอลพวกเขายังใช้เทคโนโลยีของตัวเองเลยตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจมากแต่อย่างนั้นแม้รายชื่ออาวุธจากอิสราเอลเราจะดูดีแค่ไหนแต่หากเราถูกข้อจำกัดทางด้านอาวุธที่ไทยเรายังไม่สามารถนำไปประจำการตรงแนวรบได้ทั้งหมดทุกตัวใช้สู้รบกับศัตรูได้มีมันก็เหมือนไม่มีนั่นแหละนะอันนี้ก็ต้องขอบ่นสักนิดหนึ่งนะครับผมจากการปะทะกับกัมพูชาครั้งล่าสุดอาวุธอะไรหลายๆตัวเนี่ยแม้เราจะได้เห็นแต่มันก็ไม่ได้เห็นตัวที่เราใช้และมีเกรดอาวุธเป็นของไฮเอ็นทั้งหมดนะซึ่งผมเน้นย้ำทุกคนมาโดยตลอดเลยว่าการจะโจมตีเป้าหมายแบบรุนแรงรุนแรงเนี่ยถึงขั้นทำลายล้างชีวิตเนี่ยบอกไว้ได้เลยว่าไทยเรานะมีศักยภาพทำตรงนี้ได้นะครับผมนี่รวมไปถึงเรื่องที่ใครหลายๆคนเนี่ยกังวลมากที่สุดอย่างขีปนาวุธ พี เอส แอล ศูนย์สาม ด้วยที่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่ายิงได้ไกลสูงสุดกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรผมก็ยืนยันอีกหนึ่งเสียงว่าไทยเรามีอาวุธในการกำจัดมันได้นะเยรูซาเล็มโพสต์ยังระบุอีกด้วยว่าอาวุธที่กองทัพไทยเรามีประจำการอยู่มีความสามารถในการกำหนดเป้าหมายที่แม่นยำและใช้งานในด้านของหน่วยข่าวกรองแบบเรียลไทม์ช่วยให้กองทัพบกนั้นสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของกองทัพกัมพูชาและตอบสนองต่อการบุกรุกได้อย่างรวดเร็วอย่างแน่นอนนอกจากนี้แพลตฟอร์มการสื่อสารที่สร้างโดยอิสราเอลอาจสนับสนุนให้ผู้บัญชาการกองทัพไทยได้เปรียบในการรักษาแนวป้องกันที่ปลอดภัยในพื้นที่ที่มีข้อพิพาทซึ่งถือว่าเป็นข้อสำคัญที่สุดที่ไทยจะได้เปรียบกัมพูชาในขณะที่สำนักข่าวต่างประเทศอีกค่ายหนึ่งและดังที่สุดนะครับผมน่าจะรู้จักกันดีเลยนะสำหรับใครหลายๆคนอย่าง ซี เอ็น เอ็น ได้กล่าวยกย่องว่ากองทัพไทยเรานั้นเป็นกองทัพที่มีการสะสมกำลังพลและอาวุธมากกว่าประเทศกัมพูชาเป็นอย่างมากปัจจุบันนั้นไทยมีการประจำการกำลังพลเนี่ยมากถึงกว่า สามแสนหกหมื่นหนึ่งพัน นายซึ่งกระจายอยู่ในทุกเหล่าทัพในขณะที่อาณาจักรกัมพูชามีน้อยกว่าไทยมากถึงสามเท่านี่รวมไปถึงเรื่องของยุทโธปกรณ์ด้วยที่กองทัพกัมพูชาใฝ่ฝันอยากจะมีเหมือนกองทัพไทยโดยไทยนั้นมีปืนใหญ่โจมตีเนี่ยรวมกันมากถึงกว่าหกร้อยกระบอกเลยนะซึ่งเป็นเรื่องจริงนะครับผมในจำนวนนี้เนี่ยไม่น้อยกว่าหกสิบกระบอกเป็นขนาดปืนหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรอีกทั้งฝั่งไทยยังเป็นประเทศที่มีเงินทุนหนาและกองทัพอากาศก็เป็นหนึ่งในกองทัพที่ได้รับการติดอาวุธและฝึกฝนมาเป็นอย่างดีที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตามการวิเคราะห์ของ Military Balance สองพัน ยี่สิบห้า ในการจัดอันดับกองกำลังติดอาวุธจากทั่วทุกมุมโลก ซึ่งความได้เปรียบของกองทัพไทยมาจากความเหลื่อมล้ำด้วยเหตุเพราะไทยนั้นมีประชากรมากกว่ากัมพูชาถึง สี่ เท่า อีกทั้งยังมีผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศเนี่ยคือ จี ดี พี มากกว่า สิบ เท่า ซึ่งต่างจากกัมพูชาลาวและเวียดนามและทำให้ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาไทยนั้นรอดพ้นจากความเสียหายจากสงครามที่กลืนกินภูมิภาคนี้มาอย่างหลายครั้งหลายคราจากลัทธิอาณานิคมของยุโรปก่อนหน้านี้ด้วย โดยมาพิจารณาปัจจัยต่างๆ เช่น อำนาจทางด้านการทหาร เศรษฐกิจการทูตและวัฒนธรรม ไทยจึงถือเป็นประเทศที่เป็นมหาอำนาจอยู่ในระดับกลางตามหลังอินโดนีเซียเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นแต่สูงกว่าประเทศอื่นๆอย่างเช่นมาเลเซียและเวียดนาม อีกทั้งไทยยังมีความสัมพันธ์กับสหรัฐอย่างแข็งแกร่งและเป็นอีกหนึ่งประเทศที่โน้มน้าวโลกได้ ประเทศไทยเป็นพันธมิตรตามสนธิสัญญากับสหรัฐที่ลงนามในการปกป้องเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือที่เรียกอีกหนึ่งว่าสนธิสัญญากรุงมะนิลาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ตามข้อมูลของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ และในสงครามครั้งใหญ่อย่างในสงครามเวียดนามไทย ถือเป็นประเทศเจ้าภาพที่ต้อนรับฝูงบินจากสหรัฐโดยได้ประกาศให้ฐานทัพอากาศบางแห่งของไทยเป็นฐานทัพร่วมกับกองทัพสหรัฐ และทั้งนี้ในอดีตเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง Stratofortress พร้อมกับทหารไทยอีกหลายหมื่นคน ยังเคยเข้าไปรบที่เวียดนามภายใต้การสนับสนุนจากสหรัฐเพื่อต่อต้านกลุ่มคอมมิวนิสต์ที่เวียดนามเหนือจนทำให้มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกันอย่างมากๆ ระหว่างกรุงวอชิงตันและกรุงเทพมหานครและไทยยังเป็นกองทัพที่ถูกจัดอันดับให้เป็นพันธมิตรนอกนาโต้โดยสหรัฐให้สิทธิประโยชน์พิเศษแก่ไทย ซึ่งทำให้ไทยสามารถเข้าถึงโครงการสนับสนุนอาวุธบางโครงการของสหรัฐที่มีมาอย่างยาวนานหลายทศวรรษต่อเนื่องกันได้ ซึ่งสำนักข่าวท้องถิ่นของอิสราเอลนะครับผมระบุว่าจากการเปิดการโจมตีของไทยได้มีการปฏิบัติการทางอากาศพร้อมกับการประสานงานด้วยเครื่องบิน เอฟ สิบหก และโดรนติดอาวุธที่ผลิตภายในไทยควบคู่ไปกับการโจมตีค่ายทหารของกัมพูชาคลังอาวุธและเครื่องยิงจรวดเคลื่อนที่ของกัมพูชาในพื้นที่บริเวณที่มีข้อพิพาทอย่างดุเดือดแม้กองทัพไทยจะมีการเผยแพร่เห็นโดรนลำหนึ่งที่บินอยู่ในป่าทึบได้ปล่อยกระสุนปืนครก เอ็ม สองหกหนึ่ง และ เอ็ม สี่เจ็ดสอง โจมตีคลังอาวุธของกัมพูชาหลายครั้งในขณะที่กัมพูชามีการโจมตีด้วยระบบยิงจรวดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร อย่างแกรดและ อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ ยุคสมัยสหภาพโซเวียตที่ใช้ในการล้างหน้ากระดานและการรายงานของสื่ออิสราเอลดังกล่าวนะยังมีการระบุข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่า นอกจากนี้ไทยยังมีการของอิสราเอลมีการผลิตขีปนาวุธต่อต้านยานเกราะภายในประเทศด้วย ภายใต้ข้อตกลงกับบริษัท Rafael เอส วัน Defense System อย่างขีปนาวุธสไปค์ที่ร่วมมือกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทยหรือ ดี ที ไอ ทำให้กองทัพไทยนั้นถือว่ามีศักยภาพสูงมาก และมีการเก็บสะสมคลังอาวุธทั้งจากอิสราเอลและสหรัฐรวมถึงเครือสหภาพยุโรปเอาไว้ทำให้สื่อต่างชาติประเมินกันว่ายังไงยังไงกองทัพไทยก็ไม่มีวันที่จะแพ้กองทัพกัมพูชาหรอกนะครับผมแต่อย่างว่าแหละนะแม้การปะทะครั้งนี้เราจะมีการเห็นกองทัพใช้อาวุธสมัยใหม่ที่เราไม่เคยเห็นหลายรายการในส่วนตัวผมบอกไปได้เลยว่ามันก็ยังมีอีกหลายรายการนะครับผมที่ไทยเรายังไม่ได้มีการควักออกมาต่อสู้กัมพูชาในครั้งนี้แต่หากมองในแง่ดีอาจจะเป็นเพราะความลับทางการทหารก็ได้ที่จริงแล้วไทยเราอาจจะมีการนำมาใช้ก็ได้แต่ไม่ได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอรูปภาพหรือศักยภาพอะไรแต่อย่างนั้นนะครับผมด้วยเหตุผลนี้เองรวมถึงตัวผมเองกองทัพเนี่ยเลยถูกมองว่ามีอาวุธก็เหมือนไม่มี มีการจำกัดการใช้งานเต็มไปหมด นี่เลยเป็นเรื่องที่ถูกตีตาจากคนไทยในประเทศไม่น้อยเลยนะสำหรับกองทัพกับการสู้รบกับเขมรในครั้งนี้ และยิ่งมีข่าวออกมาด้วยว่าเรา มีการยึดพื้นที่ได้น้อยลงจากที่มีการปล่อยข่าวออกมาครั้งแรกเรื่องนี้เนี่ยยิ่งช้าก็ยิ่งจะเป็นเรื่องที่เสียหายกับกองทัพไทยเรามากยิ่งขึ้นไปอีก ส่วนตัวผมบอกไว้ได้เลยนะครับผมเรื่องนี้เนี่ย